ก็นี่ครับมากินนี่อีกแล้วนี่เห็นไหม ของอร่อยแล้ว Tenjo นะครับ นี่ ใส่หมวกตัวเหม็นนะ อันนี้ไปกินเลยครับ เอาเดี๋ยวหนีบไว้เงี้ยหนีบ โอเคนะครับนี่ Tenjo เนื้อย่างเนื้อย่างสวัสดีครับ วันนี้เราก็มากิน Tenjo อีกเหมือนเดิม นี่โหเพียบ เดี๋ยวนี้เขาเหลือ800กว่าบาทนะ คุ้มเลยนี่เห็นไหม นี่เลย ปลากระเมะละลายในปาก
เออกินอันหนึ่ง
อืม ละลายในปากครับ แล้วก็ yellowfin อย่างนี้เลย
ไหน
ตามด้วยหอยเชลล์ แล้วแต่
มันจะชุ่มเลย
เอาโฮลเตะ ว้าว นี่สุกแล้วมั้งเนี่ย กินด้วยเนื้อครับตามด้วยเนื้อ เขาลดนะเหลือ849 บาทแล้วเน็ต วากิวโอเค หัวปลามาแล้ว หัวปลา เดี๋ยวกินนี่ปลาฮามาจิอันหนึ่งแล้ว ฮามาจิฮามาจิ เอาปลาฮามาจิ โอเคนี่พอแล้ว ย่างครับจานเนื้อย่างวันนี้นะ อร่อยแล้วแค่นี้ดูดิ หัวปลา ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาน้ำจิ้มไม่ใส่
สาม
อ๋ออร่อยอ่ะเป็นไง